ไม่ชอบอะไรแบบนี้เกลียด มีอะไรจะให้ดูแหละ สวัสดีค่ะสาว วันนี้ I tell you my story journey เราอยู่กันที่อมันตา รัชดาจำชื่อไม่ได้ วันนี้เรามา staycation กันที่โรงแรมอมันตารัชดานะคะ ไปดูกันว่า ห้องนี้เขามีอะไรให้เราบ้าง เปิดมาเนี่ย ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไมโครเวฟค่ะ มีกาน้ำร้อนนะคะ มีนี่ค่ะ เตาไฟฟ้าค่ะ จานชามนะคะ ทั้งหลายแหล่ตู้เย็นค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ไว้ชิลไว้ดูหนัง ทานข้าวทานอาหารนะคะ ส่วนของห้องนอนนะคะ หนึ่งเตียง king size นี่แหละ <laughs> ฉันต้องการตอนที่ไปราชบุรีถ้าใครได้ดูคลิปนะ ก็คือสี่เตียงจ้ะ อันนี้ก็คือแบบมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงแต่ว่า ไม่ได้ทำเพราะว่ามันเหนื่อย ส่วนด้านนี้ก็เป็นแบบอ่างน้ำนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นนี่จ้า อาบน้ำจ้า แช่อ่างกันไปเลย เอาแบบชิลๆกันวันนี้นะคะ นี่จ้ะฮัลโหล คุณโถสุขภัณฑ์ นี่ ด้านนอกนะคะ คือเราเนี่ยอยู่บนชั้นหนึ่งนะ ส่วน ตรงนี้นะคะก็เป็นฟิตเนส ตรงนั้นค่ะที่เห็นร่มขาวๆด้านนั้นนะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะคุณลูกค้า
Don't you notice how I get quiet when there's no one else around?
โอเค เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไร ลืม นี่มีตรงนี้จ้า เครื่องซักผ้าที่ฉันทำการซักไปบ้างแล้ว เนื่องจากว่าแต่กลับมาจากราชบุรีใช่ไหม ก็ไม่ได้ไปไหนก็คือมาที่นี่เลย แล้วก็ <laughs> คือมันมีเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักอ่ะ อีกค่อนข้างแบบ เยอะก็เลย <laughs> ซักผ้าก็คือใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะ เธอจะต้องมา spend time กับฉัน ถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยาก spend เธอก็ต้อง spend จ้ะ ชื่นใจ มีอะไรจะให้ดูแหละ ไม่เก๋เลยอะ น้องออกมาเป็นแอ่งเลยจ้า คือนั่งทำงานอยู่จนแบบลืมอะกะว่าจะเปิดน้ำแช่ใช่ปะ แกแล้วมันแบบลืมไง ลืมไปไงพอดีแบบจะเปิดน้ำแช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านไปทั้งทำงานต่อแล้วจนแบบ ลืม Welcome <laughs> Welcome drink เสร็จแล้วจะสาวรู้สึกดีขึ้นมาทันตาเห็นเนื่องจาก เป็นช่วงเนี้ยตื่นเช้าแล้วแบบเหมือนกับนอนไม่พออ่ะมาแบบ เป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วอ่ะเรารู้สึกว่า มันเพลียมันล้ายังไงไม่รู้อ่ะและอีกอย่างวันนี้ก็คือแบบอยู่หน้าจอคอมอยู่หน้าจอมือถือทั้งวัน เหนื่อยมากเพลียมาก ก็รู้สึกดีนะแช่น้ำแล้วก็แบบว่าเอาผ้า อุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยประคบที่แบบช่วงตาหน่อยก็โอ้ยค่อยยังชั่วค่อยยังชั่ว โอเค เดี๋ยวสักครู่อ้าว เดี๋ยวอีกเราจะไปหาอะไรกินกันเราจะไปทำกับข้าวกินกันดีกว่า ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อ่ะแต่คิดว่าต้องกินแหละเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไปหิวตอน กลางคืนไม่ดีไม่ดี ยิ่งอ้วนๆอยู่ โอเค เดี๋ยวขอ ลงสกินแคร์นิดนึงแล้วเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเนาะ
Don't you notice how I get quiet when there's no one else around? Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same.
เสร็จแล้ว คือไม่รู้จะทำอะไร เพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกหิวอะไรขนาดนั้น แต่ อาจจะแบบทำอะไรง่ายๆ เมื่อเช้านี้ไม่ใช่สิ เมื่อ ช่วงบ่ายเที่ยงไปข้างนอกที่ไปกินซูชิ นี่จ้ะ คือแต่ซาลาเปาไม่น่าจะแบบน่าจะลอกแป้งออกแหละ แป้งผัดไข่ใส่มะเขือเทศ มีแบบ1 2 3 4 อัน แนะนำถ้าใครแบบไปเที่ยวหรือว่าไป พกไปไหนเราว่านี้พกพาสะดวกไม่ต้องซื้อแบบหลายอันจุกจิกน่ารำคาญ
And I see me find times. But all the pretty girls come from VA. Then it's New York and MIA. Then it's PG and run my way.
หอมมาก
So I never had to stay away. All the pretty girls wanna be gay. So I fuck her and I find out. She like one of mine, and she mine now. You just tryna the best time all the time.
กินเสร็จแล้วจ้า หน้าก็จะแบบสดมากนะ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไร เพราะว่าจะนอนแล้ว เดี๋ยวแปรงฟันก็คือจะนอนแล้วนะจ๊ะ โอเค คือแบบอยู่ดีๆก็คือแบบอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง คือช่วงเนี้ย มีแต่คนแบบถามมาว่าแบบเที่ยวคนเดียวไม่เบื่อไม่เหงาหรอ สนุกหรอ เที่ยวคนเดียวทำไมเก่งจังอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะ มันไม่ได้เก่งเว้ย แต่ด้วยความเคยชินมากกว่า มันเที่ยวได้ด้วยความเคยชิน ถามว่าแบบเขินไหมเวลาแบบไปนู่นไปนี่แล้วแบบยกกล้องขึ้นมาแบบคุยนู่นนี่นั่นแกฉันเขินมาก ฉันเหมือนคนบ้า แต่ว่าฉันก็ทำเพราะว่าฉันแบบพอมาย้อนดูวิดีโอตัวเองที่ตัวเองอัดถ่ายไว้อะ กูก็เก่งว่ะ กูก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก่อนหน้าเนี้ยก็คือแบบชอบไปนู่นมานี่คนเดียวคือชอบ เป็นคนชอบใช้เวลาคนเดียว เป็นคนชอบอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะแบบไปเมื่อก่อนอะไปข้าวสารก็คือไปคนเดียวนะ ไปกินเหล้าไปอะไรไปเที่ยวก็คือไปคนเดียวไปนั่งดื่มคนเดียว เหมือนผีบ้า แต่คือแบบ มันสนุกนะ มันได้เจอเพื่อนใหม่ มันได้เจอกับคนใหม่ๆ มันได้เจอกับคนแปลกหน้า มันได้คุยกับคนแปลกหน้า แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ชอบการรอ ไม่ชอบการรอตรงนี้ก็คือแบบ ไม่ใช่ว่าแบบรอข้าวนานแล้ววีนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ แต่คือรู้สึกว่า เวลาจะไปไหนมาไหนทีถ้าไปกับเพื่อนหรือว่าไปกับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องมานั่งแบบให้เวลามันตรงกันให้แบบอันเนี้ยจะกินไหม อันนั้นได้ไหม อันนี้ไม่ชอบอะไรแบบนี้เกลียด แล้วแบบเป็นคนคือขนาดตัวเองอะเที่ยวคนเดียวอะก็ยังแบบเถียงกับตัวเองแล้วอะคือแบบเฮ้ยวันนี้จะกินอะไรดีวะ ตื่นเช้ามาก็จะแบบหรือจะกินอันนี้ไหม จะเอาอันนั้นไหม อันนี้ได้ไหม ทะเลาะกับตัวเองแล้ว แล้วถ้ามีคนอื่นเข้ามาด้วยก็จะแบบวาวุ่นก็ไปใหญ่ชีวิต ก็เพราะฉะนั้นเที่ยวคนเดียวทะเลาะกับตัวเองไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับใครก็คือจบ ฉันจอย การ staycation ในครั้งนี้ของฉันยังไม่จบ ก็คือว่าฉันก็จะอยู่ไปเรื่อยๆก่อน แต่ขออนุญาตแบบว่าอยู่คนเดียวโดยไม่ได้ใช้กล้องมานั่งแบบถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ และติดตามกันด้วยว่าจะไปเที่ยวไหน ขอบคุณมากที่รับชมจนขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กดถูกจงถูกใจด้วยเนาะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ